ทูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลคะวินาสายะปริตังทูธมังคลัง
ริตวานาเมตังสเมตาปะทันตา อาวิกิสกิตาปะเรตังปะนันโต สัพเพกเมจโลเปกิริสิขรตเตจันตลิเกมาเน ทีเประเทจะคาเมตโลนะกาเนกวะตุเมเกเต ภูมาติยันโสเทวาสาระสาระวิสเมยากกันทาปนาคา ติทัสสาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทวเมสนันโต ธรรมสวนกโลยัมปทันตา ธรรมสวนกโลยัมปทันตา ธรรมสวนกโลอายัมปทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา
ตั้งไว้แล้ว
สัมพุทธัส